สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆชมภาพบรรยากาศของบูธงานแสดงเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Mini กันนะคะ พอเดินเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นมุมของอาจัดตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็นมุมของ ห้องนะคะต่างๆ ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นห้องนอน ก็จะแสดงให้เราเห็นว่ามุมห้องแต่ละมุมห้องเล็กๆเนี่ยเราอะสามารถที่จะมีเครื่องกรองอากาศนะคะ ไว้สำหรับในห้องนั้นได้ และนี่ก็จะเป็นเครื่องกรองอากาศที่เหมาะกับห้องขนาดเล็ก พกพาง่ายก็คือ Atmosphere Mini ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เครื่องกรองอากาศตัวนี้ยังควบคุมการทำงานด้วยเทคโนโลยีเครือข่ายไร้สายหรือแบบ Wi-Fi ผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย น่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ เราไปรับชมภาพบรรยากาศกันเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ